โรมัน อับราโมวิชขอเวลาถึงวันที่ 15 มีนาคม ในการขายสโมสรเชลซีให้เจ้าของรายใหม่ แต่สุดท้ายรัฐบาลสหราชอาณาจักรเลือกที่จะไม่รอ สั่งอายัดสินทรัพย์ทั้งหมดทันที ส่งผลให้เชลซีตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่กดดันที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร อับราโมวิชรู้ดีอยู่แล้วว่าการคว่ำบาตรต้องมาถึงตัวเองในสักวันแน่ เขาจึงรีบปล่อยอสังหาที่ลอนดอนมูลค่า 200 ล้านปอนด์เอาเงินสดมาเก็บไว้ก่อน แต่กับเคสของเชลซีมันไม่ง่ายขนาดนั้น การซื้อองค์กรใหญ่ที่เป็นสโมสรฟุตบอลแถวหน้าของโลก มีเวลาการเจรจากันเป็นปีทั้งนั้น กว่าตระกูลเกลเซอร์จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของแมนยูไนเต็ดใช้เวลา 2 ปี หรือว่ากว่านิวคาสเซิลจะถูกเทคโอเวอร์โดยกลุ่มทุนซาอุ ก็มีดราม่ารอบแล้วรอบเล่า ใช้เวลาเป็นปีกว่าๆเหมือนกัน ดังนั้นการขายเชลซีทีมแชมป์ยุโรปในเวลาแค่ 2 สัปดาห์ มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นเลย แค่จะหานักลงทุนที่เหมาะสมก็เต็มกลืนแล้ว ทันทีที่เชลซีประกาศขายมีนักธุรกิจ 20 กลุ่มที่สนใจอยากซื้อ แต่ว่าแม้อับราโมวิชจะรีบขายแค่ไหน มันก็ต้องคุยเรื่องราคา คุยว่าเจ้าของใหม่จะดูแลสโมสรดีหรือไม่ มีเงินจริงหรือเปล่า ไม่ใช่หลอกจับเสือมือเปล่า มันไม่ใช่สิ่งที่จะซื้อง่ายขายคล่อง แบบบ้านหรือที่ดิน สโมสรฟุตบอลมีความซับซ้อนมากกว่านั้น คำถามที่น่าสนใจตอนนี้คือ ทำไมรัฐบาลอังกฤษรอไม่ได้ ต้องจู่โจมกันในตอนนี้ เอาให้การซื้อสโมสรจบๆไปอีก 5 วันก่อน คอยคว่ำบาตรใส่อับราโมวิชไม่ได้หรือไง คำอธิบายคือ อังกฤษตั้งใจจะคว่ำบาตรรัสเซีย ตั้งแต่สงครามเริ่มแล้ว และถ้ารัสเซียไม่หยุดบุกรุกยูเครน ก็จะตัดช่องทางเชิงเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ เงินของธนาคารรัสเซียที่อยู่ในระบบการเงินของอังกฤษจะถูกแช่แข็งทั้งหมด ฝั่งรัสเซียถอนออกมาใช้ไม่ได้ มีการแบนนักการเมืองข้าราชการจำนวน 275 คน ห้ามเดินทางเข้าอังกฤษ และอายัดสินทรัพย์เอามาเป็นของรัฐบาลไว้ก่อน ห้ามสายการบินแอโรฟลอตลงจอดในสหราชอาณาจักร คนที่สนับสนุนรัสเซียจะบอกเสมอว่าแค่โจมตีทางการเงิน มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ฝั่งปูตินก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ว่าจะต้องโดนอะไรแบบนี้แน่ๆ ดังนั้นจะมากลัวอะไร จะแบนก็แบนไป ยังไงก็บุกยูเครนต่อ แต่ฝั่งอังกฤษจะทำให้เห็นว่าการโดนโจมตีทางเศรษฐกิจมันรุนแรงกว่าที่คิด และมันเป็นการกดดันให้ประชาชนรัสเซียไปบีบรัฐบาลของตนเองด้วย ให้หยุดบุกรุกยูเครนเสียที ชาวบ้านทั่วไปจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีก เมื่ออังกฤษแบนหลายๆสิ่งไปแล้ว แต่ปูตินก็ยังไม่สนใจ สงครามยังเพิ่มดีกรีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฝั่งอังกฤษจึงเดินหน้าในหมากใหม่ นั่นคือโจมตีกระเป๋าเงินของรัฐบาลรัสเซีย หมายความว่ามีการเล่นงาน7นักธุรกิจที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักของปูติน แผนการนี้เท่ากับว่าประชาชนได้รับผลกระทบรัฐบาลอาจจะยังไม่สนใจ แต่ถ้าคนที่คอย support การเงินเจอความลำบากขึ้นมาแล้วก็ อาจจะทำให้ปูตินต้องมาทบทวนสถานการณ์จริงๆจังๆกว่านี้ 7 นักธุรกิจที่รัฐบาลอังกฤษจะเล่นงาน ประกอบไปด้วยอเล็กเซ มิลเลอร์ CEO Gazprom บริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป อันเดร คอสติน ประธานใหญ่ธนาคาร VTB นิโคไล โทคาเรฟ ประธานบริษัทท่อขนส่งน้ำมัน Transneft ดิมิทรี เลเบเดฟ ประธานบอร์ดบริหารธนาคารรัสเซีย โอเล็ก เดริปาสกา ผู้ก่อตั้งบริษัทรูซัล บริษัทอลูมิเนียมที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของโลก อีกอร์ เซซิน CEO ของบริษัทน้ำมันรอสเนฟ และโรมัน อับราโมวิช เจ้าของสโมสรฟุตบอลเชลซี นักธุรกิจเหล่านี้ล้วนมีสินทรัพย์อยู่ในอังกฤษทั้งสิ้น บางคนมีบัญชีธนาคาร บางคนมีอสังหาริมทรัพย์ ในมุมของรัฐบาลอังกฤษเชื่อว่าในกลุ่มนี้เป็น inner circle หรือว่าผู้ที่ใกล้ชิดที่อยู่วงในกับปูตินโดยตรง ดังนั้นการกดดันทางการเงินใส่พวก high profile คราวนี้ อาจทำให้ปูตินเครียดได้จริงๆ เหตุผลของรัฐบาลอังกฤษที่อ้างในการอายัดสินทรัพย์ คือนักธุรกิจแบบอับราโมวิชมาสร้างรายได้ที่อังกฤษ จากนั้นอาจส่งเงินกลับไปสนับสนุนรัฐบาลรัสเซีย เอาเงินไปเสริมให้กองกำลังทหาร ดังนั้นการแช่แข็งสินทรัพย์ จึงเป็นการหยุดยั้งวงจรที่จะส่งเงินกลับไปรัสเซียได้ส่วนหนึ่งด้วย และถ้าไม่มีเงินทุนสนับสนุนจากมหาเศรษฐีเหล่านี้ ถามว่าปูตินจะยืนหยัดสู้สงครามต่อไปได้นานแค่ไหน ก่อนที่ 7 คนนี้จะไหวตัวทัน รัฐบาลจึงต้องเดินหน้าสั่งแช่แข็งสินทรัพย์ทันที ไม่ให้สร้างรายได้ใดๆบนแผ่นดินอังกฤษได้อีก ที่อังกฤษมีการวิเคราะห์กันว่าการที่รัฐบาลประกาศแช่แข็งก่อนการซื้อขายสโมสรเชลซีจะเสร็จสิ้น ก็เพื่อไม่ให้การขายทีมเกิดขึ้นนั่นแหละ เพราะถ้าขายได้เงินก้อนโตไปสู่กระเป๋าเงินของอับราโมวิชแล้ว ใครจะรู้ว่าอับราโมวิชอาจจะต้องส่งเงินไปให้ปูติน เพื่อทำสงครามต่อก็ได้ ดังนั้นจึงจัดการเบรกทุกอย่างไว้ก่อนที่ดีลจะจบลง จริงอยู่ อับราโมวิชบอกว่าถ้าขายสโมสรได้ จะตั้งมูลนิธิ และเอาเงินไปช่วยเหลือเหยื่อสงครามที่ยูเครน แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีได้ ว่าที่อับราโมวิชพูดนั้นจะเป็นความจริงทั้งหมด คิดในมุมของอังกฤษคือมันก็ต้องเล่นแรงแบบนี้แหละ ไม่งั้นรัสเซียคงไม่ตระหนักว่าตัวเองกำลังโดนกดดันอยู่ คนที่ได้รับผลกระทบมากจริงๆ คือสโมสรฟุตบอลเชลซี เพราะว่าห้ามหารายได้เพิ่ม กล่าวคือรัฐบาลมองว่าเมื่อเชลซียังเป็นของอับราโมวิช เงินทุกปอนด์ที่เข้าสโมสรก็จะเป็นรายได้ของอับราโมวิช และเขาอาจจะเอาเงินนั้นไปสนับสนุนทหารรัสเซียเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นเชลซีจึงโดนสั่งห้าม 6 ข้อ ได้แก่ข้อแรก ห้ามขายตั๋วให้แฟนบอลอีกในฤดูกาลนี้ คนที่เข้าสนามได้ มีแต่คนที่ซื้อตั๋วไปแล้วเท่านั้น หรือว่ามีตั๋วปีของสโมสร ข้อที่ 2 เกมเหย้าของสโมสร ห้ามใช้เงินเกิน 500,000 ปอนด์ต่อแมตช์ในเรื่องการจ้างหน่วยงานรักษาความปลอดภัย จ้างสจ๊วตข้างสนาม ต้องคุมงบให้อยู่ในตัวเลขนี้ให้ได้ ข้อ 3 ห้ามซื้อขายผู้เล่นใหม่ ห้ามเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะ ข้อ 4 ห้ามขายสินค้าทั้งหน้าสนามและในออนไลน์ ข้อ 5 ห้ามก่อสร้างต่อเติมใดๆ ในเขตสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะว่าอาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของสนาม และถ้าสร้างเสร็จพอขายอับราโมวิชก็จะได้เงินเพิ่มอีก ข้อ 6 ห้ามสโมสรใช้เงินเกิน 20,000 ปอนด์ในเกมเยือน อย่างแชมเปี้ยนลีกบินข้ามประเทศใดๆ ก็ต้องใช้งบจำกัดในตัวเลข 20,000 ปอนด์เท่านั้น ESPN มีการคำนวณว่าตามปกติถ้าสโมสรฟุตบอลเดินทางไปแข่งนอกประเทศในเกมยุโรป ต้องใช้เงินราวๆ 30,000 ปอนด์ต่อ1แมตช์ ดังนั้นถ้างบเหลือ 20,000 ทุกอย่างก็ต้องลดคุณภาพลงมา จากเดิมนักเตะได้ห้องนอนคนละห้อง อาจจะต้องนอนห้องแบบเป็นรูมเมทกัน ค่าอาหารใดๆก็ต้องควบคุมให้ประหยัดลง ซึ่งการลดคุณภาพในเรื่อง detail เหล่านี้ ย่อมส่งผลต่อเกมในสนามบ้างไม่มากก็น้อย นอกจากการห้ามทั้ง 6 ข้อแล้ว รัฐบาลอังกฤษยังกำหนดความชัดเจน ว่าสโมสรยังขายได้ แต่มีเงื่อนไขว่าอับราโมวิชต้องไม่ได้รายได้จากการขายแม้แต่ปอนด์เดียว เมื่อมาลองคิดพิจารณาข้อห้ามทั้ง 6 ข้อที่รัฐบาลอังกฤษสั่งลงมา ก็ต้องบอกว่ามันคือหายนะของเชลซีอย่างแท้จริง เพราะแปลว่าสโมสรไม่สามารถหารายได้ได้เพิ่ม มีแต่รายจ่ายอย่างเดียว ถ้าหากการคว่ำบาตรไม่สิ้นสุด รายได้สะสมของทีมก็จะหมดลงสักวัน ซึ่งก็จะนำมาสู่การล่มสลายของทีมอย่างแน่นอน นักเตะที่จะหมดสัญญากับทีมอย่างแอนโทนี รูดิเกอร์ เซซ่า อัสเปลิเกตา และอันเดรส คริสเตนเซน ก็ไม่สามารถเหนี่ยวรั้งได้ เพราะไม่สามารถต่อสัญญาผู้เล่นใหม่ได้อีก พวกเขาอาจมีทางรอดได้ ถ้าโรมันยอมขายทีมตามเดิม แต่ประเด็นคือโรมันจะยอมขายทีมจริงๆหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้เงินเลยสักปอนด์สโมสรฟุตบอลแห่งนี้คือสิ่งที่เขาใช้เวลา 20 ปี ปลุกปั้นขึ้นมาจนมีมูลค่าขนาดนี้ แล้วเขาจะต้องยอมปล่อย ทั้งที่ไม่ได้เงินกลับมาแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะ ต่อให้รักแค่ไหน ใครจะไปทำได้ นี่คือช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดของเชลซี เพราะไม่รู้ว่าสโมสรจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน ตลาดซื้อขายนักเตะครั้งหน้า การอายัดทรัพย์สินจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปหรือเปล่า และแฟนบอลก็ยังไม่สามารถรู้อะไรได้เลย ว่าจะเอายังไงต่อ มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างมากสำหรับคนที่รับผิดชอบในเรื่องแผนการเล่นงาน7นักธุรกิจรัสเซียคือบอริส จอนสัน นายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักร เขาบอกว่าไม่มีหลุมหลบภัยสำหรับคนที่สนับสนุนปูตินในการโจมตียูเครนอย่างโหดร้าย กระแสที่อังกฤษตอนนี้ก็แบ่งเป็น2ฟากอีกแล้ว ฟากแรกบอกว่านี่มันสงคราม มันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละ ไม่งั้นมันก็ไม่จบเสียที ยูเครนจะไปทำอะไรรัสเซียก็ได้ นอกจากป้องกันตัว ดังนั้นถ้าชาติอื่นอยากช่วย ก็ต้องเล่นงานทางเศรษฐกิจให้เจ็บที่สุด จนปูตินต้านไม่ไหวและยอมถอย อีกหนึ่งฝั่งบอกว่างั้นในทางทฤษฎีเมื่อเชลซีโดนยึดมาแบบนี้ เจ้าของเชลซีณเวลานี้ก็คือรัฐบาลอังกฤษนะสิ ซึ่งก็แปลว่าหัวหน้าคณะรัฐบาล นายกรัฐมนตรีบอริส จอนสัน คือเจ้าของคนปัจจุบันของเชลซีอย่างนั้นหรือ มีคนแซวว่าถ้าเชลซีเป็นของรัฐบาล ทำไมไม่เปลี่ยนชื่อเป็นไดนาโมลอนดอนไปเลยล่ะ รัฐบาลมาแทรกแซงสโมสรฟุตบอลที่เป็นจิตวิญญาณของคนในประเทศได้อย่างไร ขณะที่บางคนก็ตั้งคำถามว่าบอริส จอนสันทำแบบนี้ยุติธรรมแล้วจริงหรือ อย่างเคสนี้ก็ไม่มีอะไรมา confirm เลยว่าอับราโมวิชส่งเงินให้กองทัพรัสเซียจริงๆ ที่กรณีของนิวคาสเซิลกับเจ้าชายซาลมานที่ตกเป็นข่าวสั่งฆ่าจามาลคาชอกกี บอริสยังไม่เห็นแทรกแซงอะไรเลย แล้วที่แบบนี้จะมาเจาะจงเล่นงานกันได้ยังไง เอาละครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็พอเห็นภาพว่า รัฐบาลของสหราชอาณาจักรจงใจต้อนโรมันอับราโมวิชให้เข้ามุม รัฐบาลบอกว่าคุณยังขายสโมสรได้นะ อับราโมวิชยังสามารถปลดล็อกให้เชลซีกลับมามีปกติสุขเหมือนเดิม เพียงแต่เงื่อนไขเดียว คือคุณไม่สามารถรับเงินจากการขายทีมได้แม้แต่ปอนด์เดียว สินทรัพย์มูลค่า 3,000 ล้านบาทของตนเอง ก็เหมือนกับต้องโยนทิ้งให้การกุศลไปเลย นี่เท่ากับว่าเป็นเกมที่บอริสบีบอับราโมวิชว่าคุณรักเชลซีจริงอย่างที่พูดหรือไม่ ถ้ารักจริงก็ขายทิ้งฟรีๆได้นี่ จะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เอาเงินไปสนับสนุนปูติน เรื่องราวตอนนี้ก็หยุดอยู่ตรงนี้ นี่ถือเป็นหมากที่รุนแรงมากจริงๆของฝั่งอังกฤษ ที่จะบี้ให้รัสเซีย เจ็บตัวอย่างหนักที่สุด ถ้าคนใกล้ชิดของปูตินสูญเสียรายได้ขนาดนี้แล้ว ฝั่งปูตินจะหวั่นไหวขึ้นมาบ้างหรือไม่ก็น่าคิด แต่ว่าแน่นอน คนที่ได้รับผลกระทบที่สุดคือสโมสรเชลซี โดยเฉพาะเจ้าของคนปัจจุบัน โรมัน อับราโมวิช ที่ต้องมาตกอยู่ในเกมโลกการเมืองแบบเต็มๆ และคงไม่รู้ว่าจะหาทางออกไหนถึงจะลงได้สวยที่สุด ติดตามวิเคราะห์บอลจริงจังผ่านช่องทางของ Workpoint Today กับผมเอ็มนพจักรอัตนนท์ที่เป็นคนทำหน้าที่อ่านบทความของคุณวิสรุต สินพงศพรจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจัง